ถามอาจารย์นิดนึงต้นแบบของการรักนวลสงวนตัวที่อาจารย์วิโรจน์เป็นอยู่จนถึงทุกปัจจุบันจนงดงามเนี่ยอาจารย์ยึดมาจากหลักอะไร
จากหลักงิ้ว
งิ้ว
งิ้วเลยทั้งในงิ้วเนี่ยวิญญาณของงิ้วต้นฉบับของงิ้วแล้วก็ตัวคติสอนใจของงิ้วคืออะไรคงจื้อ
อืม
นะครับคงจื้อเนี่ยอยู่ในงิ้วเยอะมากแล้วงิ้วเนี่ยเขาก็สอนให้แบบว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงนางเอกต้องทำตัวยังไงเนี่ยเออเราก็ดูงิ้วแล้วก็เล่นด้วยใช่ไหมเราก็เราชีวิตจริงเราก็ต้องเป็นแบบนางเอก
เป็นนางเอกงิ้วเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออไม่ใช่ว่าในจอแบบหนึ่งนอกจออีกแบบหนึ่งซึ่งเร็วๆนี้ก็
อาจารย์ว่าใครคะ
ก็มีนางเอกคนหนึ่งใช่ไหมเออที่มันเกิดเรื่องราวอ่ะใช่ไหมเออไม่พูดชื่อเขานะเพราะ
ค่ะ อ่ะ
ก็รักเขาเป็นน้องเป็นน่องอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
ก็อยู่ดีๆก็ประกาศมั่นขึ้นมาละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ
ค่ะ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 
อซึ่งคนคนดูก็บอกเอ้ยทำไมในจอแบบหนึ่งทำไมนอกจอแบบหนึ่งใช่ไหมซึ่งเราทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะเราเราเราเป็นนางเอกงิ้วแล้วคนโบราณบอกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
ต้องฝึกเป็นคนก่อนถึงจะฝึกเป็นงิ้วโอ
ฝึก้เป็นคนก่อน
ต้องฝึกให้เป็นมนุษย์ที่เต็มมนุษย์ก่อนถึงจะไปเป็นจะถึงไปเป็นฮ่องเต้ฝึกให้คนเป็นมนุษย์ก่อนถึงจะไปเป็นอำมาตย์ฝึกให้คนเป็นมนุษย์ก่อนถึงจะไปเป็นศิลปิน โอ้โหไอ้ฉันก็ถูกฝึกมาอย่างนี้เราก็ต้องเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ฉันก็เป็นผู้หญิงที่ต้องเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงต้องเทิดความรักเอาไว้เขาสอนไว้ว่าเอ่อ อะไรนะอี女不配二夫一马不配二鞍ก็แปลว่าหนึ่งหญิงไม่มีสองผัวหนึ่งม้าไม่ใส่สองอาน
อื
เห็นไหมคะ
มเราก็เลยตัดสินใจรอที่จะมีผัวเดียวจนถึงเดี๋ยวนี้
ค่ะจนกระทั่งว่าตอนนี้เนี่ยของอีฉันเป็นหยกไปแล้วนะคะพอเปิดมันก็อ๋อเรืองแสงนะคะ
เพราะมันไม่ได้ใช้เลย
พอตายไปยมพบาลก็ถามว่ารสชาติเป็นไงก็ต้องเท้าแขนรสชาติคงปลาแรมปลาแรมมังคะก็ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
ถามจริงๆอาจารย์วิโรจน์ไม่เคยคิดจะมีใครสักคนหนึ่งมาอยู่ใกล้เหรอ
คิด โอ้ยคิดมาก
สมัยนี้เขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ยินดีชนช้างกันเยอะแยะ
คิดมากขยเยอะมากแต่
ขยเยอมากเดียนพูดขันว่าเดียนหยาบขยเยอนี่ไม่เป็นไรเลยนะคะ
แต่ อ๋อขยเยอะมันสับสูงหน่อยหนึ่ง
สูงนิดหนึ่งนะคะขยเยอเออเดียนใช้คำว่าขยเยอดีกว่านะคะดูดีกว่าเยอะเลย
ก็อย่าลืมนะว่าเราหวังว่าผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเทิดทูนตรงนั้นแต่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาแซบ แซบมื้อเดียวแล้วเขาก็ไป
เรื่องอะไรจะให้
เขาก็เห็นเราเป็นข้าวกล่อง กินแล้วก็ทิ้งเขาเห็นเราเป็นทิชชู่แล้วก็ทิ้ง อย่างนี้เดียมเช็ดตูดอีกเออทิ้ง
แล้วก็ทิ้งแบบยิ่งหนักเข้าไปอีกเลย
ก็หนักเข้าไปใหญ่เราก็กลายเป็นทิชชู่เช็ดตูดของเขาไปใช่ไหมคะเราก็ต้องรักเอาไว้ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่โอเคละและที่ทุกวันนี้อาจารย์วิโรจน์อยู่ได้ไปไปไหนมาไหนมีคนยกมือไหว้ก็คงจะเป็นสิ่งที่อะไร คุณธรรมบางอย่างที่เรา ประพฤติอยู่อันนั้นส่งคุณนะคะแล้วก็อยากอุ้ยเช้านี้ออกจากบ้านนะ
อืม จ้ะ
ก็เปิดไอ้นั่นดูอ่ะ
เปิดไอ้นั่น เปิดอะไรคะ
เปิด Voice ที วี ดู
อ๋อโอเคค่ะค่ะโอเคเปิด
นะคะวันนี้คุณปื้มเขาไม่มา Voice ที วี ก็บอกว่าเอออ่ะเริ่มเลยนะเออเริ่มจะมีการเสนอว่าเอ่ออะไรนะสามารถจดทะเบียนแต่งงานในเพศเดียวกันได้
เออ
ชายกับชายจดแต่งงานได้หญิงกับหญิงจดแต่งงานได้
อาจารย์วิโรจน์ดีใจไหม
ดีใจมากเป็นอะไรที่เอ่อเป็นการพัฒนาถึงสูงสุดแล้วของคำว่า human rights สิทธิมนุษยชนนะคะเออต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับขอขอใช้คำว่าตรงๆเลยนะ กะหรี่ สหประชาชาติเนี่ยยกขึ้นเป็นกระทู้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
คำว่ากะหรี่เนี่ย คนที่สหประชาชาติให้คำเพราะๆนะ sex worker ก็คือคนที่ทำงาน ใช้แรงงานในทางทางทาง
บริการทางเพศ
ทางเพศ บริการทางเพศคำว่า sex worker เขาได้แล้วนะเพราะกะหรี่ขึ้นทำเนียบแล้วกะเทยยังไม่ได้ขึ้นเพราะนั้นกะเทยเนี่ยตามหลังกะหรี่อยู่นะเนี่ยเออนึกออกไหมคะเออเพราะฉะนั้น
ดูดีหรือดูไม่ดีคะเนี่ย
ก็ไม่รู้แต่บางคนก็เป็นทั้งกะเทยและเป็นทั้งกะหรี่บางคนแต่ฉันฉันเป็นกะเดียวฉันเป็นกะกะเทยกะเดียวใช่ไหมเป็นกะหรี่
เออ แต่กำลังตามหลังกะหรี่อยู่ด้วยสถานภาพ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะแต่สักวันฉันอาจจะเป็นกะหรี่โอ๊ยไม่เป็นไม่เป็น
นะคะ ว้ายตายแล้ว
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
<laughs> เหรอคะ
เออ
อาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามนิดนึงนะคะที่อยู่บนนี้นะเห็นอาจารย์วิโรจน์มีรูปเหลืออยู่สามรูปแล้วแต่ละรูปก็งดงามมากๆเลยอันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ ตอนนั้นเรียนปริญญาโทที่ปักกิ่งละแล้วพอกลับมาเนี่ยก็จะมีเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนปริญญาโทปริญญาตรีทั้งหมดเลยนะบางคนเรียนหมอด้วยนะก็ตั้งคณะคาบาเล่ขึ้นมา
อ๋อ
คณะลิปสติกก็เลยโอเคก็เลยเข้าไปเล่นสนุกสนุกนะ
แล้วสวยได้ขนาดนี้เลยนี่คือแต่ง
ตอนนี้สามสิบกว่าแล้วนะ
สามสิบกว่าแล้ว
ตอนนี้สามสิบกว่าแล้ว
เหรอคะสวยได้ขนาดนี้เลย
อ่ะเขาเสร็จแล้วเนี่ยพอพอผู้ชายกับผู้ชายจะจดทะเบียนกันได้ก็ต้อง บอกไปทางบ้านนั้นที่น้องๆที่ดูอยู่ก็ดีหรือว่ามีญาติโยมที่เป็นคนอย่างอาจารย์วิโรจน์ก็ดีนะครับว่าช่วยกระจายหน่อยว่าเมื่อคุณจะขึ้นมาอยู่เป็นสถานะเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วจริงๆตรงนั้นเอาคุณสามารถที่จะไปจดทะเบียนรับลูกมาเลี้ยงได้นะ
จ้ะ
สามารถพากันออกสังคมได้แล้วนะ
อืมซื้อสมบัติแบ่งกันได้
สมบัติแบ่งกันได้แล้วนะ ประกันน่ะสามารถใครตายคนหนึ่งคนคนหนึ่งก็ไปรับได้นะ
เออ
แล้วก็สามารถเข้าโบสถ์ด้วยกันได้แล้วนะคนหนึ่งจะไปโบสถ์คนหนึ่งถือหมอนให้ได้แล้วนะนึกออกไหม
อืม เข้าใจค่ะเข้าใจ
ถ้าเผื่อคุณอยู่ในสถานสถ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 านภาพแบบนี้แล้วนะคะขอพูดตรงๆอีกได้ไหมคะ ลดความดอกทองลงค่ะ ขอโทษนะคะที่ต้องพูดตรงๆอย่างนี้
เนี่ยก็กำลังจะถามเหมือนกันนะรุ่นหลังมาวีดไว้กับตู้วูแล้วมันเยอะเกิน
ค่ะ ครั้งนี้คำว่าคำว่าดอกทองนี่เป็นศัพท์ไทยตรงๆนะว่าก็คืออย่าร่านอย่ามั่วเซ็กมากถ้าเผื่อคุณคิดว่าจะมี family อยากจะมีอะไรเนี่ยโอ้วันก่อนดูทุน To Be Number One น่ะทุนกระหม่อมใหญ่อะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็คำถามแรกเลยใช่ไหมเธอก็จะทรงทรงตอบคำถามใช่ไหมคำถามแรกก็บอกว่าเนี่ยก็จะแบบว่าผู้ชายกับผู้ชายรักกันเป็นไงทุนกระหม่อมใหญ่โอ้ย ไม่แคร์เออถ้าเผื่อความรักเป็นความงดงามถ้าเผื่อเออเออก็ก็ทรงไม่ได้ไปเดียดฉันตรงนั้นเลย
เนี่ยท่านท่านยังทรงเข้าใจ
อุ้ย ทรง พระทัยเนี่ยทรงกว้างมาก
อืมอืม
นะฮะพระทัยของทุนหม่อมใหญ่นะฮะก็ทรงกว้างมากนะคะคราวนี้อย่าลืมนะว่าเราเนี่ย
ค่ะ
เราอยากจะให้สังคมใจกว้างกับเรา เราก็ต้องทำตัวเองให้ใจกว้างกับสังคมบ้าง
อืม
นี่คือข้อสามอย่าลืมนะที่เมื่อกี้แม่ใจกว้างกับหนูแล้วใช่ไหมหนูก็ต้องใจกว้างกับแม่
ไม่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 ดอกทอง
ไม่ไปเฉาะ ก็คือไม่เฉาะไม่เฉาะ
อ๋อนั่นคุณแม่ของเรา
คุณคุณแม่คุณแม่ของอาจารย์วิโรจน์แต่เมื่อคุณแม่ใจกว้างอาจารย์วิโรจน์แล้วฉันก็ฉันเห็นความเจ็บปวดของแม่ไงฉันก็ต้องรีบใจกว้างกับแม่กลับไปเลยใช่ไหมฉันก็ไม่เฉาะฉันก็ยังมีเลี้ยงงูอยู่งูเลยไปไหนงูยังห้อยอยู่นะคะเออพอเสร็จแล้วเนี่ย
แม่ใจกว้าง อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเรียกร้องความใจกว้างจากสังคม
จ้ะ
เราก็ต้องใจกว้างกับสังคมแล้วเราก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับความใจกว้างที่สังคมมอบให้เราด้วย
โอ้โหอันนี้ประทานโทษนะคะช่วยปรบมือให้อาจารย์วิโรจน์หน่อยได้ไหมคะคำนี้เป็นคำที่ชาร์ปที่สุด ไม่ใช่คิดถึงแต่สิ่งที่อยากมีอยากเป็นอยากได้ของเราแต่เพียงผู้เดียว
นะ นะคะ ก็อาจารย์วิโรจน์บางทีก็อดอยากปากแห้งนะคะเพราะ คุณมายุราถามอาจารย์วิโรจน์ตรงๆเลยคุณมายุราตั๊กมายุราสมัยที่อะไรนะสบายๆกับตั๊กมายุราว่าอาจารย์วิโรจน์ไม่อยากจะมีมีผัวเหรอ
ตักมาอยู่ละอ่ะ
<laughs> คุณตั๊กก็ถามตรงๆนะว่าอยากก็ฉันยังไม่เป็นอรหันต์นี่คะ
อืม
เออฉันยังเป็นเป็นพระภิกษุณีแล้วไม่เป็นอรหันต์แบบ
แล้วถ้าตอนนี้เขาให้จดทะเบียนแล้วเกิดมีใครมาขออาจารย์วิโรจน์แต่งงานตอนนี้มันไม่สายเกินไปหรอคะ
ไม่ความรักไม่มีไซส์ความรักไม่มีวัยความรักไม่มี อะไรอะไรไม่มีทั้งนั้น
มีแต่หัวใจเท่านั้น
อ๋อนะคะความรักมันมีแต่อะไรอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ ล่องลอย
อาจารย์วิโรจน์มีคนเขาบอกว่าการเกิดเป็นกะเทยนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดชีวิตอาจารย์วิโรจน์คิดว่าคำนี้เป็นคำที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
สำหรับตัวเองจริง
ทำไม
เพราะว่าเราเราบูชาในสิ่งที่อะไรนะฮะบูชาในสิ่งที่สูงส่งเราเป็นคนที่มีอุดมคติ แต่ถ้าสมมติว่าแต่เดี๋ยวนี้ฉันเห็นเห็นอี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 ลูกกระเทยลูกหลานเนี่ยนะ
อืม อืม
มันไปอธิษฐานจิตนะมันปักธูปลงไปชาติหน้าเกิดเป็นกระเทยอีกโอ้กู กูไม่เข้าใจ
ยังช้ำไม่พอเนาะ
กูไม่เข้าใจมันบอกว่าสนุกดีแซ่บดีเออกินเปลี่ยนรสชาติได้วันนี้บาร์บีคิวแพะพรุ่งนี้บาร์บีคิวไก่วันนี้บาร์บี
อีกวันหมูเต๊ะ
ได้กินทุกวันอะไรเงี้ยส่วนฉันอดอยากปากแห้งนะคะแล้วก็
แล้วอาจารย์วิโรจน์
ทั้งนั้นที่อินเดียเนี่ยสิบห้านาทีก็ข่มขืนทีหนึ่งใช่ไหมฉันไปอินเดียสิบกว่ารอบแล้วนะไปทุกทีฉันก็ไปยืนในที่มินเมมากสิบกว่าทีแล้วไม่เคยโดนสักทีนึง <laughs>
แล้วอาจารย์วิโรจน์แล้วจัดการความอยากยังไงล่ะคะ
อยากอยากอยากโดน ก็นั่งสมาธิ
อื
นั่งสมาธิ
มจิตใจสงบขึ้น
โอ้สงบเลยสงบเลย
ก็เหนี่ยมเก่งทุกวันเลยสิสวดมนต์สวดมนต์
เอ่อเอ่อการนั่งสมาธินี่ more than เหนี่ยมเก่งนะมันมันมันจะ more than กับกับการสวดมนต์จะไปไปไกลกว่านั้น
อ๋อเหรอคะ ค่ะอาจารย์วิโรจน์มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่คนเขาชอบพูดกันนะบอกว่าพวกกะเทยชอบหลงตัวเองหน้าตาดูไม่ได้หนังหน้าเน่ามากก็ชอบอุปโลกและยังคิดว่าตัวเองสวยสวยทั้งๆที่ดูน่าเกลียดตะเกียด
ฮะ นั่นแหละ
แต่งเป็นผู้หญิงก็หน้าตาดูไม่ได้ก็ยังคิดว่าสวยอย่างบ้าคิดอยู่นั่นแหละ
นั่นแหละไอ้พวกนี้ใจใบ้
ค่ะ
ใจ
ไม่รู้จักตัวเอง
เออใจใบ้ไม่ไม่จากตัวเองแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าบอกเขาอยู่แล้วก็มีความสุขของเขาก็เอาไปอยู่กันไปนะครับขอพูดถึงความรักอีกอันหนึ่งนิดนึงว่าถ้าเผื่อผู้ชายกับผู้ชายจะแต่งงานกันผู้หญิงกับผู้หญิงจะแต่งงานกันนะครับว่าจริงๆแล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยเราขาดแคลนความรัก
และ ค่ะ อืม
เราไม่ขาดแคลนมีสำเร็จรูปเราไม่ขาดแคลนน้ำดื่มอุ้ยสารพัดร้อยพันภาษายุคยุคโบราณโกเต็กไม่มีนะเดี๋ยวนี้โกเต็กก็ไม่ขาดแคลนแล้วอะไรก็ไม่ขาดแคลนแล้วสมัยก่อนอาจารย์วิโรจน์เห็นคุณยายอะโกเต็กโบราณก็คือใช้ผ้าเตี่ยวอะ
อืม มาพับ
เออใช้ผ้าเตี่ยวแล้วมาพับอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย ในโลกของมนุษย์เราขาดแคลนความรัก ความรักทุกรูปแบบที่รักกันแล้วส่งเสริมความขวัญกำลังใจให้กันแล้วส่งเสริมสามารถแผ่ออร่าไปให้พลังกับคนรอบข้างอันนั้นคือความรักที่ถูกสุขอนามัยค่ะ จงรักเถอะเนาะจงรักเถอะเพราะอาจารย์โรจน์ก็พร้อมรักจะมีใครมารักฉันไหมคะ
อืม ให้ตายละประกาศหากันตรงนี้เลยนะคะในรายการนะคะอาจารย์วิโรจน์สุดท้ายเลยอยากจะให้อาจารย์วิโรจน์เนี่ย บอกถึงวิธีการวางตัวที่ดีให้กับบรรดารุ่นน้องที่กำลังก้าวเข้าสู่วงการอุ๊ยมันเยอะมากเดี๋ยวนี้สิบขวบไม่ถึงสิบขวบมันก็วีดวายกระตูแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นอาจารย์วิโรจน์แนะนำหน่อยเถอะ
นะก็ต้องเอาเอายุโรปอเมริกาเป็นตัวอย่างเลย เออเขาสามเดี๋ยวนี้หลายหลายประเทศยอมให้มีการจดทะเบียนละและที่อาจารย์วิโรจน์ไปยุโรปก็ดีไปอเมริกาก็ดีพอไปถึงตรงนั้นแล้วนะเออชีวิตของคนพวกเนี้ยเขามีสถานะขึ้นมาละเพราะเขาจะมีทางออกแล้วเขาก็จะไม่ต้องมา เหตุที่เข้าใจนะยุคที่จะต้องกรีดกราดออกมาเพราะมันไม่มีทางออกไง เราไปกดมันไงพอยิ่งกดมันก็ปะทุออกมามันก็กระปะทุเป็นความกรีดกราดแบบว่าเอาละวะกูละเลงให้สังคมเละไปซะอย่างนั้นเลยแต่ในเมื่อสังคมเปิดช่องทางแล้วความกดดันมันน้อยลงไปแล้วนะฮะ
อืม การยอมรับมีมากขึ้น
ก็จะทำตัวดีขึ้นละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ลูกหลานนะคะลูกหลานที่เดินมาตรงนี้แล้วไม่ใช่เดินมาแล้วล่ะที่เกิดมาตรงนี้แล้วอ่ะเนาะ
อืม
ว่าเตรียมตัว รับยุคใหม่ที่กำลังจะเข้ามาละ
ค่ะทีนี้บาง
สักวันหนึ่งเนี่ยกฎหมายเนี่ยจะเข้าสภา
ค่ะอาจารย์วิโรจน์แต่ก็มีคนบางคนที่ก็มองเห็นและฉกฉวยโอกาสว่าคนเพศนี้เนี่ยช่างมีความสามารถและกำลังเป็นที่ยอมรับของตลาดและสังคม
อืม
ก็ไม่ได้เป็นแต่ก็กระแดะอยากจะเป็นแอปเป็นกะเทยจะว่ายังไงคะกับอีคนพวกนี้
อีกข้อนั้นผิดศีลข้อสี่ค่ะ
คือ
มุสา
แต่เขาได้เงินเขาก็ยินดีจะทำและเป็นตัวด่างพร้อยในวงการทำยังไงคะ
เออนั่น ก็หยิบออกไป
เฟี้ยงทิ้ง
เอาบิ๊กซอใส่เข้าไปแล้วขัด
จะแก้ไขได้ใช่ไหมคะอาจารย์วิโรจน์วันนี้อาจารย์วิโรจน์มารายการคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมีความสุขและสนุกกับการพูดคุยไหม
ก็อยากจะแหมวันนั้นทูลกระหม่อมเขาก็ทรงเนาะทรงบอกว่าอ๋อยกอะไรนะ ยกอะไรออกจากอก
ยกภูเขาออกจากอก
เออวันนี้อาจารย์วิโรจน์ก็มาแบบใบเตยเลยยกออกจากอก
ใช่ไหมคะ แต่ใบเตยเขาแน่นอกนะคะ
อ่ะอาจารย์วิโรจน์จะคาบเอนะคะ
อาจารย์มีความสุขแล้วไม่เคยดูรายการนี้เลยใช่ไหมเห็นทราบว่าไม่เคยดูเลยแล้วพอมาแล้วมีความรู้สึกการถามตรงๆแบบนี้อาจารย์วิโรจน์ว่ายังไง
ไม่เคยไม่เคย เอ่อก็ดีเพราะเอ่อเราในสังคมไทยเราขาดความตรงกันนานแล้ว
ใช่ รายการทีวีแบบนี้อาจารย์วิโรจน์ว่าแรงเกินไปไหมกับสังคมไทย
เรา เออไม่แรงนะเพราะว่าเราพูดไปเราก็สอนลูกหลานสอนหลานไม่ใช่หรอโอ้จริงไหม
เขาบอกบางเรื่องก็ไม่ควรจะพูดออกสื่อ
โอ้จะต้องพูดเพราะว่าเออสิ่งที่มันมีอยู่ในสังคมแล้วเราปิดบังอันนั้นนะ มันก็จะหมักหมม หมักหมมเป็นโรคร้ายเราก็ต้องเปิดอันนั้นออกมา
อืม ครับ
เราจะได้รู้ว่าโรคร้ายอยู่ตรงไหน แล้วก็ตัดออกไป
ค่ะ อาจารย์วิโรจน์ถามคำถามสุดท้าย
เอาเลย
<coughs> พอเวลามีเพศที่สามเกิดขึ้นถึงจะจดทะเบียนกันได้ก็จริงห้องส้วมเขายังมีรูปผู้ชายกับรูปผู้หญิงพอกระเทยไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ยินดีต้อนรับไปเข้าห้องน้ำผู้ชายเขาก็บอกว่าฉันสวยมีนมขนาดนี้ให้เข้าห้องน้ำผู้ชายอาจารย์วิโรจน์พอมีห้องน้ำเพศที่สามเขียนว่าห้องน้ำสีม่วงหรือห้องน้ำสีรุ้งคนก็ไม่กล้าเข้าทำไมต้องตอกย้ำและประจานจะทำยังไงดีกับอีพวกคิดแบบนี้เออ
ค่ะ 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 อ่า อ๋ออ๋อแต่ตอนนั้นยุโรปเริ่มแล้วเริ่มจะมีห้องน้ำเพศกลาง
อ๋อเข้าได้ทั้งหญิงและชาย
เอออย่าลืมนะภาษาเยอรมันน่ะภาษาเยอรมันมีเพศชายมีเพศหญิงและมีเพศกลางถ้าภาษาฝรั่งเศสเลอมีคำว่าเลออยู่ข้างหน้าก็เป็นผู้ชายมีลาก็เป็นผู้หญิงแต่ของเยอรมันเนี่ยโดยภาษาของเขามีเพศกลางด้วย
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
มแล้วถ้าเป็นภาษาไทยล่ะ
ภาษาไทยเนี่ยเราไม่มีเราก็สร้างขึ้นมาสิคะ
อ๋อ
เออเพราะว่าภาษาเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อุบัตินะฮะไม่ใช่วิบัตินะฮะภาษาคืออุบัติ คือเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อสังคมเปลี่ยนไปเอ่อก็ต้องมีภาษา
มารองรับ
ไม่มีคำเนี่ยมารองรับแม้แต่พระพุทธเจ้าเมื่อเราไปอ่านพระไตรปิฎกนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงตั้งพระวินัยเนี่ยตั้งทรงตั้งรายวันนะคะ
ค่ะ
เพราะมีปัญหาของสงฆ์เยอะมากแล้วพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงตั้งกฎเนี่ยขึ้นมาเป็นรายวันรายวันรายวัน
วันละข้อสองข้อก็ว่ากันไป
อะไรประมาณนั้นจนกระทั่งสองร้อย ยี่สิบเจ็ด ข้อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเป็นกะเทยบวชตรงนี้ต้องห้าร้อยข้อเพราะไอ้พวกนี้มันแรดเหลือเกิน <laughs> ต้องตั้งขึ้นมา
ค่ะ ค่ะอาจารย์วิโรจน์อีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงเทศกาลกินเจแล้ว
ครับ
อาจารย์วิโรจน์ก็จะกินเจกับเขาอีกใช่ไหม
อืม คือการกินเจนี่ก็ดีนะก็สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มที่จะเข้ามาปฏิบัติหรืออะไรเนี่ยอย่าเลยมากินเจมันแค่ศีลข้อเดียวคือไม่ฆ่าสัตว์
ค่ะ อ๋อ
มันยังมีข้อสองข้อสามข้อสี่ไงคะบางคนกินเจเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาก็กินเจเสร็จปั๊บก็ตอแหลเลยนู่นนั่นนี่ด่าลูกสะใภ้นู่นนั่นนี่อุยตายละเห็นไหม
เออไม่เจฉุย
มันได้ข้อ มันได้ข้อเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ปากไม่เจ วาจา
บางคนเนี่ยปากเจใจไม่เจ บางคนใจเจปากไม่ต้องเจเพราะเจไหนจะดีกว่าเอ
เออต้องเจใจดีกว่ามะ
อ ต้องเจใจเจซิมนี่บ่เจฉุยเจฉุยนี่จะบ่เจซิมนี่อุนังนี่เจซิมอุนังนี่เจฉุยอุเอียบ่
เอียอุ้ยเอียหอตายต้องภาคแปลค่ะ
อ่าอุเอียอ่า นะคะบางคนก็ปากเจบางคนก็ใจเจนะคะเนื้อเหล้าผ่านลำไส้พระพุทธอยู่ในใจ เนื้อเลยเหล้าเออกินเข้าไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็ขี้ออกไปเยี่ยวออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามเอาออกไปเลยคือพระพุทธเจ้า
อุตายอนุโมทนาสาธุค่ะตายแล้ววันนี้คุณผู้ชมครับรายการคนดังนั่งเคลียร์ของเราคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ออกรสมากทีเดียวคุณผู้ชมคงยอมรับยอมรับนะครับว่าวันนี้เราได้ความรู้จากปรมาจารย์อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชจริงๆต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
谢谢谢谢。
ขอบคุณค่ะเสียเสียค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเกิดเป็นอะไรก็เกิดเถอะค่ะเกิดเป็นคนเก่งเกิดเป็นคนดีและเกิดเป็นคนที่จิตใจงดงามแล้วสร้างสง่าราศีให้กับวงตระกูลจริงๆคนนั้นถือว่าเกิดเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเหมือนอย่างอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชนะครับดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
<laughs>
subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด